ได้มีโอกาสได้ได้เรียนออนไลน์ ก็คือปกติเนี่ยถ้าถ้าเรียนออนไลน์ผมจะไม่ได้นาน <laughs> ไม่ชอบนั่งเรียนนานๆโดยเฉพาะออนไลน์ แล้วก็ไม่ค่อยมีสมาธิกับการเรียนออนไลน์แต่เมื่อวานก็ได้อธิษฐาน กับพระเจ้าว่า ให้เสริมกำลังในขณะที่เรียนหน่อยเพราะมันใช้เวลาในการเรียนค่อนข้างที่จะนาน ก็ทำให้แตกต่างไปจากเดิมที่เคยนั่งเรียนแบบออนไลน์ ซึ่งทำให้ใจมันจดจ่อไม่ไม่ได้ไปฟอกแวกเรื่องอื่นเพราะปกติถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวใจก็จะคิดไปเรื่องอื่นเพราะมันง่ายมันง่ายต่อการที่จะหยิบ iPad ขึ้นมาโทรศัพท์ขึ้นมาดูใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนที่เราไม่ได้อธิษฐานพอพออธิษฐานเรามันมีความรู้สึกว่ามันทำให้จิตใจมันจดจ่อกับสิ่งที่เราเรากำลังเรียนแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่เสริมสติปัญญาในการเรียนรู้เพิ่มเติมในหลากหลายวิชาครับขอบคุณพระเจ้าครับเอเมนครับ คุณย่าต่อเลยใช่ไหมครับ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะก็ ของย่าก็ ก็จะมีในเรื่องของความสันติสุขความสุขหลังจากที่เราได้ รับเชื่อแล้วก็ได้อธิษฐานบ่อยครั้งก็ทำให้เราได้เข้าสู่พระองค์และพระองค์ก็ทรงนำพาในสิ่งที่เราสันติสุขอย่างเช่นเมื่อ ก็ก็เรื่องก็เรื่องของน้องเปรมนั่นแหละก็คือเรื่องหลานก็อยากให้หลานได้ได้ได้เรียนได้รู้อะไรก็พยายามติดต่อและปรึกษาลูกๆลูกก็บอกอ่ะย่าเคลียร์ย่าติดตามเลยตอนแรกก็โทรไปก็ไม่รับพอไม่รับก็รู้สึกไปว่าเอ๊ะหรือว่าเพราะเขาเคยสอนน้องเปรมอยู่ประมาณสามแล้วประถมปหนึ่งปสองกลัวว่ารู้อิทธิฤทธิ์ของน้องเปรมแล้วไม่อยากมาสอนเงียบไปพอวันต่อมาเขาก็ติดต่อกลับมาแล้วก็เมื่อวานก็ มาสอนน้องเปรม ตั้งใจเรียนมากสอนยิงยาวสองชั่วโมงรวด คือโต้ตอบได้ยินเสียงโต้ตอบกันตลอดเวลาแล้วก็ได้รับคำชมอันนี้ต้องขอ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงนำพาสิ่งดีๆมาให้กับหลานนะคะในครอบครัวของเราอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่เวลาย่าคิดอยากจะรู้อะไรอยาก นั่นอะไรรายละเอียดในสิ่งที่อยากรู้อยากอยากเข้าใจพระองค์ก็ทรงนำพาให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมา ก็คือ ไม่ว่าอยากอยากคิดอยากรู้อะไรตรงนี้ก็อัศจรรย์จริงๆยอมรับว่าก็จะมีนำพาให้เกิดให้รู้เห็นขึ้นมาก็ขอกราบขอบคุณพระองค์ที่ทรงนำพาและทรงเลี้ยงดูให้ชีวิตครอบครัวและ สมาชิกในเยโฮวาห์มีความสุขเอเมน
เอ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็อธิษฐานให้พระเจ้าปกป้องคุ้มครองประเทศไทยแผ่นดินไทย ให้วิกฤตคื ได้เบาขึ้นไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไร หนักๆจากหนักก็ให้เป็นเบาไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะก็อธิษฐานพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เอเมน
ของอุ๋ยตั้งแต่วันเสาร์ที่ มีกิจกรรมก็ขอบคุณพระเจ้า คือกิจกรรมในกลุ่มแม่ๆในกลุ่มเพื่อนน้องเปรมอะค่ะ ก็เหมือนพระเจ้าสอนให้เรารู้จักให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งปันก็คือ ในในกลุ่มเขาท้าดวลเรื่องการลดน้ำหนัก
อ๋อ
และอุ๋ยก็ไป
ท้าทายนะท้าทาย
ใช่ ท้าดวลท้าท้าทายกันนะว่าถ้าใครลดได้เยอะสุดก็จะได้คนละสี่พันอ่าคนคนที่ชนะจะได้สี่พัน อุ๋ยก็ อุ๋ยก็เลย เพราะว่ากลัวเพราะว่าบางคนเขาอยากได้อะไรรู้ว่าเออลดได้แต่อย่าหักโหมมากอีกก็ไป search หาการอะไรนะ การกินยังไงไม่ให้ไม่ไม่ให้ไม่ให้โหยไม่ให้แบบน้ำตาลตกอะไรเงี้ยแล้วก็เออ เพราะว่าพี่ๆเขาก็ เออเขาเรียกนะงานเขาก็ไม่ได้ทำกันเยอะก็เลย ยอมเสียสละไปเสียตังค์สามก็ประมาณสี่ร้อยไป ให้ค่าปรึกษากับเขาเรียกเป็นเทรนเนอร์ค่ะเขาขาย เขาขายคอร์สขายอาแล้วก็ให้คำแนะนำก็เอาสูตรมาแล้วก็เอาไปแชร์ในกลุ่มว่าให้กินตามเนี้ยแล้วก็ถ้าใครมี อันนี้ก็เหมือนพระเจ้าสอนนะว่าคนที่มีวินัยอ่ะก็จะได้ ใช่ ก็เลยขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เวลาผลออกมาแล้วก็พี่เขาเออก็เลยคิดว่าพี่คนคือเขา เขาเป็นแม่แล้วเขาดูแลใส่ใจลูกแล้วก็เขามีวินัยคือเขา คบในเรื่องความเป็นแม่อะค่ะทั้ง งานข้างนอกเนี่ยคือแบบทุกอย่างคือเขาใส่ใจก็เลยบอกเออคือแต่ต้นอะพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่เนี่ยพี่เขาชื่อพี่น่าจะได้ เพราะว่าเขามีความเหมือนมีวินัยกว่าคนอื่นก็เลยบอกขอบคุณพระเจ้าแต่แต่อุ๋ยก็ไปเหมือนแค่แบบเอาตัวเองไปร่วมแต่แต่ก็ลดอยู่ยังลดได้เกือบสามโลแต่คนอื่นเขาลดไปเกือบห้าโลก็เลยขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามีรู้จักอ่าเขาเรียกนะให้คนอื่นโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะคะขอบคุณค่ะเอเมน
เอ๊ เหมือนต้นกับเบียร์ไหม ต้นกับเบียร์เข้าคอร์ส featuring ลดน้ำหนัก
สนับสนุนโดยภรรยา
ขอขอบคุณพระเจ้าครับตั้งแต่วันศุกร์ที่เรามาสามัคคีธรรมแล้วก็วันเสาร์ ก็ได้ไปร่วมกิจกรรมงานป๊อปก็คือเมื่อวาน ก็พอไปถึงมันอากาศมันก็แปรปรวนนะปวดจมูกด้วยก็ขออธิษฐานพระเจ้าในการเสริมกำลังในกานให้มีความสุขมีความสนุกในวันนี้แล้วก็ให้งานเนี่ยมันมันจบไปได้ด้วยดีนะครับก็พระเจ้าก็เมตตาในการเสริมกำลัง ทุกสิ่งอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็เรื่องของสุขภาพช่วงนี้ก็จะป่วยๆหน่อยเพราะนอนดึกก็เลยคิดว่าเดี๋ยว นอนให้มันไวขึ้น <laughs> ครับขอบคุณพระเจ้าครับเอเมน นี่ ไปนอนเลย โอเค
ในเหตุการณ์นี้คือก็จริงๆเอ่อมันมันมันมีเหตุการณ์ที่พระคัมภีร์บอกไว้แล้วนะคะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีคำพยากรณ์ก็อยากจะทวนคำพยากรณ์ที่พระองค์บอกไว้เหมือนเหมือนคำพยากรณ์ต่างๆที่พระองค์บอกไว้ในพระคัมภีร์เก่าก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาว่าว่านี่คือพระเยซูนะก็ตอนที่พระเยซูมาจริงๆพระเจ้ามาเกิดบนโลกนี้จริงๆก็มีมีคนที่เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเหมือนในหนังกับคนที่ไม่เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแม้คนที่เชื่อพระเจ้าพระเยซูอยู่แล้วและรอคอยการเสด็จกลับมาบางคนก็ไม่คิดว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาเป็นพระเจ้าที่เสด็จมานั้นในช่วงเวลานี้ที่พระองค์บอกไว้ในพระถ้าถ้าดูในพระคัมภีร์ในตอนท้ายๆแต่ตอนนี้ขอบคุณพระเจ้าคือมันมีหนังให้ดูมันจะมีความเข้าใจมากขึ้นว่าเขาทำหนังให้ดูว่าในในแต่ละตอนของวิวรณ์จะเกิดอะไรขึ้นซึ่งตอนนี้ใน สัญญาณในยุคสุดท้ายก็คือสิ่งหนึ่งก็คือสงครามที่เกิดขึ้นทั่วโลกสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นมามาแล้วในทั้งวิวรณ์ และก็ในแมทธิวการการขาดแคลนอาหารที่พระองค์บอกไว้ในแมทธิวบทที่ยี่สิบสี่แล้วก็ในวิวรณ์ก็คือเราจะเห็นว่าเราอาจจะแบบ เราอาจจะอยู่โหมดลดน้ำหนักอะแต่ว่าในในแบบ เอธิโอเปียหรือในประเทศแบบว่าที่ที่ที่เขามีความยากจนก็คือเขาเขาขาดแคลนอาหารแต่แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าเราก็อุดมสมบูรณ์แล้วเราก็ต้องเอาออก ก็ก็เอ่อแล้วก็ในในเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งซึ่งดูใน ในเฟซบุ๊กอะก็คือทั้งคนที่เป็นวิศวกรอะไรต่างๆเขาเขาเขาไม่มีการแบบคือเขาไม่คิดว่า กรุงเทพอะมันอยู่ห่างจากห่างจากรอยเลื่อนเยอะห่างห่างจากแบบไม่มีการแผ่นดินไหวก็คือเอ่อน่าจะตัดตั้งแต่ปีห้าสิบนะก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีกฎหมายว่าจะต้องทำตึกทำทำให้มันแบบว่ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วมันจะปลอดภัยแต่ว่าตั้งแต่ห้าสิบขึ้นมามีกฎหมายบอกว่าถ้าจะสร้างตึกคือมันมันต้องทำเพื่อ safety ตรงนี้นะฉะนั้นก็คือเขาก็ ต้องหาวิธีการนี่แหละก็มา คำนวณกันอยู่แต่ว่าจริงๆก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเพราะว่าทุกสิ่งที่พระองค์ให้เกิดไม่ว่าสิ่งที่เคยเกิดผ่านมาตั้งแต่ในอดีตไม่ว่าพระองค์พระองค์ก็เคยล้างโลกพระองค์ก็เคยเผาเมืองโสโดมโกโมราที่ที่ที่เต็มไปด้วยความบาปแล้วแล้วสิ่งนี้มันก็เป็นทรายของยุคสุดท้ายอยู่แล้วว่า ว่าพระเจ้าเตือนอะไรเพราะว่า ถ้าพระองค์ไม่ย่นวันเวลาให้สั้นเข้ามนุษย์ก็ไม่มีผู้ใดเลยจะได้รับความรอดพระองค์ก็เลยต้องย่นวันเวลาสิ่งสิ่งต่างๆก็เราก็ขอให้เป็นไปตามแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์แล้วก็คนที่อดทนจนวาระสุดท้ายก็จะได้รับความรอดในทางแคบนี้แล้วก็ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นและโรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บก็คือมีโรคระบาดมากมากมายไม่มีใครคิดเคยคิดว่าจะมีโควิดเกิดขึ้นและตอนนี้ จะมีโรคที่มันอาจจะร้ายแรงมากกว่าโควิด สิบถึงสิบห้า เท่าแล้วก็ในในสิ่งต่างๆที่ถ้าเราเข้าตามพระองค์ถ้าตามพระองค์ตั้งแต่แรก หรือว่าไม่ฉีดวัคซีนซึ่งไอ้วัคซีนมันต้องส่งผลและมันต้องชำให้พระองค์ชำระ แล้วก็ อาชญากรรม ในในคำพยากรณ์ใน ในแมทธิวบทที่ยี่สิบสี่ก็บอกแล้วว่ามีมีอาชญากรรมความชั่วจะเพิ่มขึ้น มีโรคภัยไข้เจ็บในลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดโรคระบาดหลายแห่งจะเกิดขึ้นในวิวรณ์บทที่สิบเอ็ดโลกถูกทำลาย พระองค์บอกแล้วว่า มัน สิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นการโกงกินโลกที่ย่ำแย่มันจะเกิดขึ้น และนิสัยที่แย่ๆลงใน สองทิโมธีบทที่สามพระองค์บอกว่ามันจะมีการอกตัญญูไม่ภักดีในข่าวก็มีแต่คนฆ่ากัน มีแต่ทุกทุกอย่างแบบ เอ่อโหนกระแสไม่เคยยั้งหยุดแล้วก็มีข่าวมากมายขึ้นเรื่อยๆนิสัยของคนแบบหัวดื้อคนทรยศการฆ่ากันต่างๆช่วงวิกฤตความลำบากก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ ครอบครัวที่แตกแยกในสองทิโมธีก็คือไม่มีความรัก
เอาฟักทองขึ้นมาเล่น
คือต้นเหตุที่ไม่มีความรักต่างๆก็จะเกิดขึ้นผู้คนก็จะไม่รักพระเจ้าด้วยในแมทธิวบทที่ยี่สิบสี่ความรักของคนส่วนใหญ่จะลดลง รักสนุกมากกว่ารักพระเจ้า และความหลอกลวงล่อลวงในศาสนาก็มีตั้งแต่พระคริสเตียนเท็จบอกว่านี่คือพระเยซูนะอยู่ประเทศโน้นประเทศนี้ก็มีเกิดขึ้นมากมาย คือบางคนก็ ก็เขาจะบอกว่านับถือศาสนาแค่เปลือกนอกแต่ว่าจริงๆก็ไม่เกิดขึ้นในสองทิโมธีแล้วก็มีคนก็จะมีความเข้าใจในคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์มากขึ้นในในยุคสุดท้ายในดาเนียลถ้าใครยังไม่ได้ดูในในวิวรณ์ที่แชร์ไปลองไปดูนะคะก็คือมันเป็นสิ่งที่พระองค์บอกไว้แล้วและสิ่งต่างๆเราจะได้ไม่ไม่ตื่นตระหนกแล้วก็มีการประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วโลกสิ่งที่พวกรออยู่ตอนนี้ก็คือว่าทุกหมู่จะต้องได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้าเพราะว่ามันก็มีการวิจารณ์แหละว่าเราประกาศข่าวประเสริฐเหมาะสมไม่เหมาะสมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก่อนแบบว่าเหมือน เหมือนที่พระองค์ส่ง ส่ง ส่งโยนาให้เข้าปากปลาให้ไปประกาศชาวเมืองนีนาเวที่ที่แบบเต็มไปด้วยความบาปว่าพระเจ้าพระเจ้าจะพิพากษานะถ้าคุณไม่กลับใจแล้วก็โยนาตอนแรกก็ไม่ไม่อยากไปเพราะว่าจะแบบไปทำไมไปบอกเขาทำไมเขาแบบมีแต่เต็มไปด้วยความบาปแล้วสุดท้ายพระเจ้าก็เอาเขาใส่ ใส่ปลาท้องปลาแล้วก็ไปปล่อยอยู่เมืองนั้นแล้วก็ขึ้นเกาะแล้วเขาก็ได้ไปไปพูดกับชาวนีนาเวว่าพระองค์จะเพราะพระองค์จะพิพากษานะ แล้วในวันนี้ก็คือเหมือนเรายิ่งยิ่งในยุคสุดท้ายอ่ะก็คือพระองค์พระองค์พระมหาบัญชาของพระเจ้าอยู่แล้วที่จะให้เราทุกคนออกไปประกาศ ข่าวประเสริฐพระเยซูทุกหูจะต้องได้ยินนี่ก็เป็นส่วนที่ให้ ให้เราเป็นภาชนะของพระเจ้า แล้วก็ในยุคสุดท้ายผู้คนก็จะเฉยเมยแล้วก็ชอบเยาะเย้ยก็เหมือนที่เม้นเม้นเม้นใน ในเฟซบุ๊กอะไรมากมายในแมทธิวในเปโตรทุกอย่างพระองค์บอกไว้แล้วว่ามันก็จะมีการเยาะเย้ยถากถาง แล้วก็ทุกอย่างคำพยากรณ์ก็จะเกิดขึ้นทุกสิ่งจะเกิดขึ้นหมดซึ่งตอนนี้มันมีการฝังชิปเหมือนของอีลอน มัสก์ก็คือมีการฝังชิปภายในสมองแล้วแล้วก็ในยุคสุดท้ายเลขหกหกที่อยู่ในบาร์โค้ดของเราทุกคนในในชิปก็คือจะห้ามห้ามรับฝังชิปที่ ที่หน้าผากแล้วก็ที่มือ แล้วก็ในหลายประเทศก็คือฝังชิปไปแล้วในยุโรปก็คือเอาไปสแกนซื้อของต่างๆแล้วก็ในมีในประเทศจีนแล้วก็ของอีลอน มัสก์ที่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 ทำให้เกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแพร่กระจายไปทั่วโลกเขาทำให้เป็น One World Economy ให้เป็นเศรษฐกิจเดียวเขาพยายามสแกนหน้าสแกนนิ้วเราทุกอย่างและถ้าสุดท้ายถ้าถ้าใครรับชิปก็จริงๆก็คือเราก็จะซื้ออะไรไม่ได้เลย เราถ้าถ้าเรายืนยันและเราไม่รับชิปก็คือเราจะไปซื้อของแบบแบบนั้นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆเราจะซื้อไม่ได้นั่นแหละเราก็คงต้องแบบแต่พระเจ้าก็มีทางเราก็ดูแลปลูกผักแบบที่ว่าแหละแล้วก็มีมีปลูกผักมีไข่ก็คือพระเจ้าจะมีทางให้ให้เราได้รับความรอดณวันนั้นณยุคณณวันนั้นถ้าเกิด rapture จริงๆก็คือ บางคนก็คือจะหายตัวไปเพราะพระเยซูจะเสด็จกลับมาเหมือนวันนี้ไม่มีใครคาดคาดว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงแต่จริงๆประเทศอื่นๆมันก็เกิดแผ่นดินไหวมันก็เกิดภัยพิบัติไฟไหม้แบบที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในหลายๆประเทศทุกคนไม่ตั้งตัวว่าตัวเองจะตายแต่แต่สิ่งหนึ่งก็คือทุกคนจะต้องรับเอาพระเยซูรับเอาพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดก่อนเขาก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่พระองค์ย่นระยะเวลาที่สั้นเข้าแล้วก็ให้ทุกหูได้ยินเรื่องข่าวประเสริฐของพระเจ้าและขอพระเจ้าที่ที่พระองค์ต้องการให้ลูกของพระองค์ได้กลับบ้าน ให้ได้จำนวนมากที่สุดฝากอธิษฐานเอเมน
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ได้ดูแลพวกเราทุกคนใน ยามนี้ให้มีความปลอดภัยแล้วก็มีชีวิตที่ใช้ การได้มีชีวิตที่ดำเนินตามน้ำพระทัยของพระองค์ เรา ต้องทำตัวเหมือน ให้เหมือนพระเยซูเพื่อที่พวกเราทุกคนจะได้ ช่วยเหลือ
ให้ทุกๆคนนะ ได้รับความรอดไปด้วยอันนี้จากชีวิตการทำงานหรือการดำเนินชีวิตไปในทางพระองค์ของเราอันนี้ขอขอบคุณพระเจ้ามากๆที่เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจิตใจเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนจิตวิญญาณของผม ที่ กลับเข้ามาหาในทางพระองค์แล้วก็ดำเนินชีวิตไม่ได้ทำผิดบาป มีชีวิตที่สรรเสริญพระเจ้าให้ทุกๆคนได้ เห็นชีวิตของเราก็ขอขอบคุณพระเจ้าที่เปลี่ยนตัว ตนเก่า มา เป็นตัวตนใหม่นี้นะครับวันนี้ผมขอบคุณพระองค์มากๆครับมี เรื่องที่จะขอบคุณพระเจ้าวันนี้เอเมน
ก็กราบขอบพระคุณพระองค์ไม่มีใคร perfect แต่เราต้องรู้ตัวแล้วให้พระเจ้าช่วยเหลือเราไม่มีไม่ perfect จริงๆทุกวินาทีเราทำบาปได้แล้วไม่อยากให้กลับไปคิดแต่เรื่องเก่าๆเราจะต้องเดินไปข้างหน้าว่าให้พระองค์เปลี่ยนเราให้พระองค์ใช้เราก็ กราบขอบพระคุณพระเจ้าในในใน สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแล้วก็ ก็ ดีใจนะว่าเราเราอยู่กันแค่นี้แต่ทำให้เราเข้าใจ พระองค์เข้าถึงพระองค์มากขึ้นโดยการพึ่งพา ที่จริงแล้วมันไม่ยากก็แค่เราอธิษฐานถ้าเราขี้เกียจก็ต้องด่าตัวเองพอด่าตัวเองมาแล้วพอบอกตัวเองมาแล้วเออตัวเองจัดการมาแล้วโดยการ ด่าตัวเองบอกให้ตัวเองหยุดอ่าบางทีก็บางเราตั้งใจแล้วว่าเราจะต้องอธิษฐาน ทุกเช้าทุกเช้าบางทีอ่ะ เอามาจิบกาแฟแล้วหยุดต้องวางอ่าคำเดียวก็คืนก่อนแล้วก็ต้องไปอธิษฐาน คือมันก็ห่างออกห่างออกสุดท้ายเราเป็น นิสัย เป็นนิสัยแล้วก็ต้องกลายเป็นสันดานถ้าไม่ อธิษฐาน วันนั้นจะไม่สันติสุขเลยต้องได้อธิษฐาน พระเจ้า สถิตอยู่กับเราไม่ต้องไม่ต้องไปโอ้พระเจ้าแต่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเราอธิษฐานเราร้องทูลได้ตลอดเวลาเอเมนค่ะ
เอเมน
นมัสการด้วยกันค่ะนมัสการด้วยชีวิตจิตวิญญาณของพวกเราเอเมน